สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่โครงการ หมู่บ้านแสงตะวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ อันนี้ค่ะ จะอยู่ตรงแสงตะวันซอยสิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ จะมีร้านขายของอยู่ข้างหน้าซอย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ อันนี้ค่ะ ถนนหน้าหน้าบ้านก็จะกว้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไป บ้านก็จะอยู่ตรงหัวมุมนะคะ เกือบหัวมุมพอดี นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ เพื่อนบ้านจะประมาณนี้นะ เพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะปู เป็นกระเบื้องสามมิตินะคะ เป็น บ้านสองชั้นค่ะ นี่ค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ สิบหก ตารางวานะคะ นี่ตกแต่งใหม่หมดเลย แล้วก็ที่จอดรถเราก็จะมีปูกระเบื้องแล้วก็ ทำ หลังคาให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วข้างๆแล้วก็ตีเป็นระแนงให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นระแนงให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้าเนี่ยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ กว้างมากเลย แล้วก็ จะเห็นว่าน่าอยู่มากนะคะ แล้วก็โปร่งโล่งนะคะ ด้านซ้ายขวา อุ้ย ด้านซ้ายขวานะคะ ก็จะมี เป็นทำระแนงแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้บ้านดูโล่ง แล้วก็ข้างบนแล้วก็ ทำเป็นหลังคา เป็นเมทัลชีทนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ อยู่ได้นานๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กนะคะ เป็นเมทัลชีทนะคะ แล้วก็เป็นหลังคาเหล็กแบบนี้แล้ว นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ในบ้านก็อันนี้จะมีไฟกิ่งให้ด้วยนะคะ ไฟกิ่งนี่ ข้างหน้าหนึ่งอันนะคะ ข้างหน้ามีหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านตรงข้ามนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมีสองดวงแบบนี้นะคะ สวยงามเลย เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ ว่าจะเป็นยังอะไรยังไงนะคะ ดูในบ้านกัน นี่ค่ะ ถ้า ในบ้านนะคะ ก็จะมี อันนี้โคมไฟให้ค่ะ โคมไฟให้สองโคมเลยนะคะ แล้วก็ทาสีเป็นสีขาวครีมนะคะ ปูกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ ปูกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนนะคะ นี่ เห็นว่าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็นะคะเรานะคะ นี่ มีประตูหน้าต่างข้างหน้านี่นะคะ ประตูหน้าต่างสอง สองช่อง แล้วก็ใส่เหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เพียงซื้อเฟอร์นิเจอร์ลงมานิดหน่อยก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะจะเห็นว่าสวยงามโปร่งโล่งสบายนะคะ นี่นี่ นี่นะคะ ให้ถึง สิบหก ตารางวานะ แถวแถวนี้นะคะ บอกไปแล้วนะ ใกล้ๆนะคะ ก่อนที่จะถึงโครงการเนี่ย ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านนะคะ แต่อันนี้ค่ะ หั่นครึ่งค่ะ เพียงนะคะ เพียงเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วเราให้จัดเต็มแบบนี้ค่ะ ข้างหลังเนี่ยค่ะ ข้างหลังเราก็จะต่อเติมครัวนะคะ จะต่อเติมครัวแบบนี้เลยค่ะ ออกไปแบบนี้ค่ะ พื้นที่กว้างมากนะคะ นี่ค่ะ กว้างมาก แล้วก็มีพัดลม พัดลม เนี่ยค่ะ ตรงหลังคาให้ด้วยนะคะ ก็จะ ก็จะระบายอากาศได้อย่างดีนะคะ อันนี้จะเป็น สามารถทำเคาน์เตอร์ครัวได้ใหญ่ๆ เต็มๆได้เลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งทานข้าวได้นะคะ ทำเป็นที่นั่งทานข้าวได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ ที่นั่งทานข้าวนะคะ โอเค ผ่อนยังไงแถวไหนครับ อ๋อ อยู่ตรงหมู่บ้านแสงตะวันคลองสิบเอ็ดนะคะ อยู่คลองสิบเอ็ด ปทุมธานีค่ะ นี่ ผ่อนสบายมากเลยนะคะ ราคาเพียงล้านต้นๆนะคะ อันเนี้ยติดถนนนะคะ ติดถนนรังสิตนครนายกเพียงอยู่ตรงคลองสิบเอ็ดนี่เองนะคะ แล้วก็ใกล้ๆก็มีโครงการใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ โครงการใหม่นะคะ ราคาเริ่มต้น เริ่มต้นนะ ยังไม่ดู ยังไม่ได้ดูในบ้าน ถ้าในบ้านน่าจะสองล้านไปแล้ว มันราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อลูกค้าลอง survey ดูก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราโครงการถัดมานิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆลูกค้าเดินแค่ห้านาทีหรือว่าขับรถเพียงวินาทีเดียว เพราะว่าใกล้กันมากเลยนะคะ อันนี้โครงการใหม่กับโครงการที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะราคาแตกต่างกันเกือบล้านนะคะ ฉะนั้นค่ะ อันนี้ก็จะก็จะเป็นบ้าน รีโนเวทใหม่ค่ะ รีโนเวทใหม่แบบนี้เลยกานิโต้นะคะ แล้วก็ขอบขอบข้างนะคะ เราก็จะปูขอบบัวให้ด้วยนะคะ จะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโคมสวยงามมากนะโคม แต่เราไม่สามารถแบบจะซูมให้ดูได้ มันจะเป็นโคมแบบเป็น แอล อี ดี ค่ะ นี่ อันนี้ข้างหน้านะคะ ประตูหน้าบ้าน นี่สวยเลย แล้วอันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นปูกระเบื้องสามมิตินะคะ ก็เหมือนเหมือนเป็นคล้ายๆลายเดียวกันกับลายเดียวกันกับอ่าอะไรนะ ลายจอดรถละค่ะ ก็จะสวยงามค่ะ สวยงามมีมิตินะคะ เพราะว่าเป็นกระเบื้องสามมิติเลยนะคะ นี่ ห้องน้ำก็ให้ถึงสองห้องน้ำนะคะ สองห้องน้ำ สองห้องนอนนะคะ จัดจัดเต็ม จัดหนักนะคะ นี่ข้างบนนะคะ นี่เราก็ทาสีนะคะ เป็นสีแดงค่ะ ก็เป็นสีแดงไม้นะคะ สวยมาก ถ้ามาดูของจริงนี่คือสวยเลยนะคะ แต่อันนี้เราไลฟ์ก็จะไม่ค่อยเห็นแบบเหมือนจริงๆนะคะ ฉะนั้นลูกค้านัดมาดูได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ นี่เราใส่ดาวไลท์ให้หมดเลยนะคะ ฉะนั้นบ้านนี้คือเป็นแบบโมเดิร์นค่ะ เราจะสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็รางไฟแล้วก็ใช้เป็นเป็นรางนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตีกิฟนะคะ เป็นรางไฟแล้วก็อันนี้ใช้ safety cut นะคะ แน่นหนามากนะคะ แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เดินสายไฟใหม่ทั้งหลังนะคะ จะเห็นว่าเราใส่ดาวไลท์ให้นี่ ใส่ดาวไลท์ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เดินสายไฟใหม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ฝ้าเพดานเราทำเป็นฉาบเรียบนะคะ บอกไปแล้วนะคะฉาบเรียบกับสำเร็จเป็นยังไงนะคะถ้าฉาบเรียบนะคะฉาบเรียบก็ฝุ่นมันจะไม่ลงมานะอีกอย่างหนึ่งแอร์จะไม่ออกนะคะแล้วก็พวกจิ้งจกตุ๊กแกอะไรพวกนี้มันจะไม่ลงมานะคะแล้วก็ฝุ่นอะไรมันก็จะไม่ลงมาถ้าเป็นฝ้าที่แบบสำเร็จที่เป็นคล้ายๆขนาดหกสิบเซนคูณหกสิบเซนนะคะเหมือนกระเบื้องขนาดนี้อันนี้ขนาดเท่ากันกับกระเบื้องอันนี้กระเบื้องแผ่นใหญ่เลยขนาดหกสิบคูณหกสิบนะคะนี่ ก็ถ้าเป็นขนาดไซส์แบบนี้นะคะถ้าทำฝ้าเพดานนะคะเขาเรียกว่าฝ้าทีบาร์เป็นฝ้าสำเร็จค่าแรงการติดตั้งก็จะถูกกว่านะคะแล้ววัสดุมันก็จะก็แก๊กมันก็จะแบบไม่ค่อยทนทานนะคะเพราะว่า เหล็กมันบางนะคะแล้วอันนี้คือเหล็กหนานะคะแล้วจะเห็นว่า มันจะดูแบบ เนียนเรียบไปหมดเลยนะคะเป็นฝ้าสำเร็จนะคะก็จะเห็นว่าเป็นเป็นช่องต่อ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 กันช่องสี่เหลี่ยมต่อต่อกันนะคะเพราะว่าอันนั้นเป็นแผ่นสำเร็จแล้วก็มาต่อแต่อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ฝ้าแผ่นใหญ่ฝ้ายิบซ้ำแผ่นใหญ่เลยนะคะแล้วก็เราก็มามาใส่ขึงเหล็กนะคะแล้วก็ยิงนะคะ แล้วก็เจาะเป็นดาวไลท์แบบนี้นะคะ ฉะนั้นในตัวบ้านนะคะเราก็ทาสีใหม่นะคะปูกระเบื้องใหม่ค่ะแล้วก็ฝ้าเพดานเราก็ทำเป็นฝ้า ฝ้าอะไรฝ้าฉาบเรียบนะคะยิบซ้ำฉาบเรียบค่ะสวยงามมากนะคะนี่ค่าแรงการค่าแรงการทำก็ต่างกันนะคะเพราะว่าอันนี้ค่าแรงทำก็จะแพงกว่านะคะ นี่ แล้วก็เราเดินสายไฟให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ใช้ของดีนะคะเป็นของเซฟทีค่ะจะเห็นว่านี่เป็นแผงใหญ่แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ แผงใหญ่แบบนี้เลยแผงวงจรนะคะห้องน้ำเราก็ติดดาวไลท์แบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ให้แบบนี้เลยนะคะห้องน้ำค่ะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะมีหน้าอะไรก็กระจกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ นะคะ มาตรงนี้ต่ออันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะที่ ใหญ่กว่าห้องนี้นะคะใหญ่กว่าห้องขวามือนี้นะคะอันนี้จะเป็นห้องขนาดปกตินะคะนี่ ก็สวยงามมีหน้าต่างถึงสองช่องเลยนะคะแล้วอันนี้ค่ะถ้าลูกค้าอยากได้อันอันนี้ก็จะสว่างกว่าแล้วก็จะโปร่งโล่งจะเห็นข้างหน้าบ้านด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะมีระเบียงออกไปข้างนอกลูกค้าสามารถ นะคะเห็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็บ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นระเบียงออกไปแบบนี้นะคะระเบียงแล้วก็หลังคาเราทำเป็นสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลธรรมชาติเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวสวยงามมากนะคะนอกจากนั้นนะด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านเนี่ย ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะรีบๆเข้ามาดูนะเพราะว่ามีเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะคะที่ทำเสร็จหมดแล้วแล้วก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะนี่สวยมากสวยมากเลยอยากให้มาดูนะคะเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้มันจะเป็นสีขาวครีมนะคะจะเรียบหรูจะดูแบบ ดูแบบ modern นะคะเนี่ยจะเห็นว่าดูแบบ modern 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 นะคะนี่ สวยมากสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยสวยมากเลย นี่ค่ะนี่จะเป็นอีกห้องนึงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ลงไปดู ข้างหน้านะคะนี่จะเป็น อีกห้องนึงที่ว่านะคะนี่จะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อีกห้องอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ อันนี้เราก็ใส่เหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะอันนี้ก็คือพร้อมอยู่เลยนะคะพร้อมอยู่เลยสวยงามมากนะคะอันนี้เราไฟโถงแล้วก็ติดดาวไลท์ให้ลวดที่เรียบร้อยนะคะ นี่ข้างล่างขนาดสิบหกตั้งสิบหกตารางวานะสิบหกตารางวาพื้นที่ดินนะคะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยก็มากกว่านั้นเพราะว่าอันนี้เป็นสองชั้นนะคะ เป็นสองชั้นเลยค่ะแล้วก็เราทำใหม่ทั้งหมดเลยนะดูสวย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 นะคะ อันนี้จะเป็น เป็นห้องครัวห้องครัวค่ะห้องครัวก็ใหญ่เพราะว่าเราต่อเติมไปข้างนอกอีกนะคะอันนี้ค่ะ นี่จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำด้านด้านด้านฝั่งข้างๆเนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นอะไร เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะนี่สวยมากสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นจะมีที่จอดรถที่ที่จอดรถสามารถจอดรถกระบะใหญ่ๆได้เลยนะแล้วก็มีพื้นที่เหลือด้วยนะคะ เนี่ยคุ้มมากเลยนะจะบอกให้คุ้มมากเลย นะถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์นะคะนี่อันนี้ค่ะบ้านหลังนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้เลย สวยมากสวยมาก นี่ สวย หลังคา เรียบร้อยนี่ก็จะเป็น ทำครัวพื้นที่ครัวนะคะนี่ สวยมากเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าบ้านกันนะคะไปดูบนข้างหน้าบ้านกันนะคะ บนข้างหน้าอีกรอบอีกรอบหนึ่งว่าข้างหน้าเป็นอะไรยังไงนะ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาเลยไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ เนี่ย นี่ ทำใหม่แบบนี้เลยนะคะนี่ สวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เป็นถนน ติดกับถนนหลักถนนอันนี้กว้างมากแล้วค่ะเนี่ยถนนกว้างมากเลยนะคะ อันนี้ นี่เพื่อนบ้านก็อยู่กันเต็มเลยนะคะฉะนั้นชุมชนน่าอยู่ค่ะเดี๋ยวอยากให้มาดูห้องจริงๆนะคะอยากให้มาดูบ้านจริงๆอันนี้ในอันนี้ในตัวบ้านนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย กล้องมันเก็บไม่อยู่เพราะว่ามันมันใหญ่นะคะอันนี้ค่ะ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเอา กลับกล้องอีกทีนะคะ อันนี้ค่ะ แบบนี้เลยบ้านหลังนี้เลยนะคะนี่ มีชั้นบนนะคะชั้นบน ชั้นบนนะคะแล้วก็ชั้นล่างค่ะ นี่ ชั้นล่างแบบนี้ค่ะ นี่ก็นี่ก็เพื่อนบ้านนะคะ อันนี้จะทำเป็นสีฟ้า ฟ้าแบบ ฟ้าแบบไม่แป่นไม่แป่นแหลนนะ ฟ้าแบบ ฟ้าแบบหรูอะ <laughs> ฟ้าแบบดูไม่เบื่อไม่ใช่แบบฟ้าแบบจี๊ดๆนะเป็นเป็นฟ้าแบบอะไรพาสเทลเหรอเรียกว่าพาสเทลนะเนี่ยสวยมากเลยนะคะถ้าสนใจก็โทรเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์มาดูบ้านจริงๆกันนะคะแล้วก็พร้อมยื่นกู้เลยนะคะกู้ก็ง่ายมากๆด้วยนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะถ้าผ่อนนะคะยังถูกกว่าเช่าอีกนะคะถ้าใคร ถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรนะคะว่ากู้ได้ไม่ได้นะคะโทรมาได้เลยนะคะโทรมาปรึกษาก่อนได้นะคะเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ค่ะนี่ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปก่อนนะคะ นี่ค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะ สวยมากสวยมากเลย เนี่ย หน้าบ้านหน้าบ้านนี่หน้าบ้าน แบบนี้ค่ะ